บุญคุณแผ่นดิน
เปิดฟ้าผ่าดิน
ราชสีห์เมฆนางแอ่น
หุ่นเชิดนอนพิษ
ขับมังกรจักรวาล
บัญชาแผ่นดิน
สาวงามหอมหวน
บาทาเทพเศษฟ้า
ราชสีห์เมฆนางแอ่น
เปิดฟ้าผ่าดิน
สาวงามหอมหวน
หุ่นเชิดนอนพิษ บัญชาแผ่นดิน บาทาเทพเศษฟ้า
ร้อยเก้าทะลวง
สาวงามหอมหวน
เปิดฟ้าผ่าดิน
บารมีเทพจากมังกร
หุ่นเชิดนอนพิษ
ราชสีห์เมฆนางแอ่น
บัญชาแผ่นดิน บาทาเทพเศษฟ้า